ว้าว มาแล้ว นึกว่าจะไม่มีสัญญาณ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะมาสอนตัดต่อวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราก็มาที่นี่นะคะ มาที่แอปนี้นะคะ KineMaster ค่ะ
มีอะไรกินเนี่ย อะไรเนี่ย หนูวิ่ง
โอ้ยรบกวนเสียงไลฟ์สดอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาที่โปรเจกต์นะคะ เราก็มา เสร็จแล้วเราก็มาเลือกวิดีโอนะคะ ขนาด 16:9 ค่ะ อันนี้เราก็จะไปลงที่เพจหรือว่าที่ YouTube ก็ได้นะคะทุกคน เป็นยังไงเอ่ย เสร็จแล้วเราก็มาเลือกนะคะ เลือกเอาโอเคนะ อันนี้ก็จะเลือก อันนี้ภาพมาจาก PicsArt นะคะ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกวิดีโอนะคะ ที่เราก็จะกดตรงนี้นะคะ มาที่มีเดียนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกวิดีโอที่เราอัปโหลดไว้นะคะ อันนี้วิดีโอนี้ครูก็จะเป็นวิดีโอที่เราอัปโหลดไว้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาใส่นะคะ เราก็ติ๊กถูกไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหาตรงนี้นะคะ เราก็มาที่แยกหัวอ่าน เสร็จแล้วเราก็พรีวิวดูนะคะ พลังดีเป็นจุดเริ่มต้น พลังบวกในตัวเรา ข้อ 2 ช่วยจิตที่สงบทำให้เกิดปัญญา ข้อ 3 ช่วยขัดเกลาให้เราเป็นคนอ่อนโยน ข้อ 4 เรามีความสุขใจ มีสุขภาพจิตที่ดี 5มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ข้อ 6 ทำดีย่อมมีคนเห็น ยกย่องสรรเสริญ ข้อ 7 ช่วยให้เราไม่หลงไปกับสิ่งที่ไม่ดี ข้อ 8 ไม่ดูถูกใครและไม่ดูถูกตัวเอง ข้อ 9 ไม่ซีเรียสกับชีวิตมากเกินไป ข้อ 10 ความสุขไม่ต้องใหญ่โต ขอแค่สุขเล็กๆในทุกๆวัน เสร็จแล้วเราก็อัปโหลดนะคะทุกคน Export Export เราก็ Export นะคะ ในระหว่างที่เราอัปโหลดนะคะ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ อยู่เฉยๆนิ่งๆนะคะ ให้เขาทำงานไป เดี๋ยวเขาเสร็จเราก็เรียบร้อยนะคะทุกคน วันนี้ก็มาสอนกันแบบง่ายๆเลยนะคะ สไตล์ครูทองม้วนนะคะ หวังว่าไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์นะคะ ใครเข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็มาชมย้อนหลังทุกๆคนด้วย เห็นว่าไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์แบ่งปันออกไปเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้ทำเป็นนะคะ การที่เราเองเนี่ยมันดีมากๆเลย ก็กินกับผัดหมี่ฉันกินผัดหมี่กับข้าว ผัดใส่หมูอร่อย กินแค่นั้นแหละ ไข่ก็หมด อะไรก็หมด ไก่เกยก็หมดเกลี้ยง
จานใช้อะไรไม่ได้เลยนะ
ไม่ต้องบ่นเดี๋ยวออกสื่อออกสื่อนะจ๊ะ ออกสื่อ
ไม่ไปให้หา รุ่นนี้ใครก็นี่ใคร
เอ้า
ร่อนเลยรับใจ
บอกว่ามันออกสื่อ
เหรอ มีชื่อด้วย